ในเดือนตุลาคมปี 2566 ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีจุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาครั้งใหญ่ เนื่องจากดาวพระราหูโคจรย้ายจากกลุ่มดาวราศีเมษ เข้าสู่กลุ่มดาวราศีมีนนะฮะ ลุ่มหลงมัวเมาให้ทายราหูราหูเป็นดาวแห่งโลภะโทสะโมหะเป็นดาวแห่งกิเลสนะฮะโคจรเข้าสู่จุดปุตตะจุดแห่งอารมณ์ นะฮะจุดแห่งอารมณ์นะฮะจุดนี้เนี่ยนะฮะ ราศีพิจิก นะฮะ ก็ต้องระวังให้มากนะฮะ ต้องบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย18 เดือนเนี่ย ราหูเข้ามัวเมาในเรือนอารมณ์ นะฮะ ก็จะทำให้ หลงอะไรก็จะหลงมากรักอะไรก็จะรักมากอยากได้อะไรก็อยากได้มาก จะเสียหายเพราะอารมณ์นะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเภทใดแต่บางครั้งเนี่ยเมื่อราหูมามอมเมาในเรือนอารมณ์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะฮะเกิดความเสียหายจากอารมณ์หรือการกระทำของเราได้ อันนี้ก็ต้องรอบคอบในการดำเนินไปแห่งชีวิต นะครับ เดี๋ยวจะมีเคล็ดนะฮะแก้ดวงในเรื่องของราหูที่มาอยู่ในเรือนตรงนี้นะฮะ ราหูอยู่เรือนที่5ตรงนี้ก็เสียด้วยนะครับต้องระวังถูกโกงถูกหักหลังถูกเอาเปรียบระวังมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องลูกหลานเด็กนะครับ นะก็ในดวงดาวเนี่ย ในลักษณะของราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ นะฮะมาอยู่ในจุดปุตตะในแง่ดีเนี่ย นับจากนี้ไป18เดือนบางคนได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ปรับปรุงที่อยู่อาศัยใหม่ได้ร้านได้สำนักงานใหม่ นะครับ นะก็จะเกิดขึ้นได้ นะฮะแต่ท่านใดที่มีลูกมีหลานมีเด็กมีลูกน้องนะฮะหรือมีลูกค้าอย่างเงี้ยมีเกิดความวุ่นวายแบบนี้เกิดขึ้น ลักษณะของดวงดาวเนี่ยมาเจาะกันในเดือนตุลาคมนะครับอันนี้เราทายเดือนตุลาคม ดาวประจำตัวยังอยู่จุดลาภะตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะเรียกตนุลาภะผลประโยชน์ยังเข้าการทำงานหรือกิจกรรมใดๆทำยังก่อเป็นผลประโยชน์ต่างๆมาสู่ตนมาสู่คุณ นะฮะได้บางคนได้ลาภปากเลยนะฮะได้กินของอร่อยนะฮะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ย หลังจากวันที่3ตุลาคมไปจนถึงปลายเดือนดาวประจำตัวเป็นวินาศนะฮะมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งเซ็งกิจกรรมใดๆทำมันมักผิดพลาดหรือมันมักต้องได้แก้ไข นะอันนี้ก็ต้องระวังมากมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าถ้าเดินทางไกลแก้เคล็ดดวงชะตาถ้าไม่ได้เดินทางไกล อวัยวะหรืออายตนะแต่บางส่วนคุณจะพังชำรุดทรุดโทรมนะอาจจะได้ใช้งานหนักหรือทำงานหนักเกิดขึ้น แล้วก็ในดวงเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยนะฮะ มันจะมีดาวพุธอยู่จุดลาภะ มาตั้งแต่วันที่18ไปจนถึงวันที่10ก็คือ28เดือนที่แล้วนะมาจนถึงวันที่15ตุลาคมเลย ดาวพุธอยู่จุดลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะฮะ เป็นมหาอุดด้วยนะฮะบางคนได้เงินก้อนใหญ่นะท่านใดรอข่าวดีต่างๆจะมีคือดาวพุธมันคือข่าวสาร นะฮะ ด้วยอาจจะได้ข่าวที่น่ายินดีได้ข่าวสารที่น่ายินดีมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาให้หูตกกระทบหูหรือตาได้อ่านแล้วเห็น นะอ่านแล้วเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้น มันจะแปลอีกหนึ่งว่านะฮะบางท่านจะได้ โชคเกี่ยวข้องกับเอกสารใบอนุญาตนิติกรรมเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการติดต่อเกิดเป็นลาภผลเกิดเป็นคุณวาจาก่อลาภผลวาจาก่อมิตรภาพวาจาก่อผลประโยชน์ ใช้วาจาให้ดีนำสิ่งที่ดีเข้ามาคุณจะได้ผลประโยชน์เข้านะฮะ นะท่านใดบางคนเนี่ยถูกหวยนะฮะเกิดขึ้น หรือได้รางวัลใหญ่ได้นะเพราะว่า ดาวลาภะเป็นเกษตรนะในรอบปีนะฮะ ได้รางวัลใหญ่นะฮะท่านใดที่รอมรดกก็จะได้ลาภจากความตายก็ได้หรือว่าได้โชคจากทางไกลได้ลาภผลจากการเดินทางนะฮะหรือว่าติดต่อต่างประเทศเกิดลาภผลในช่วงนี้นะฮะดำเนินเรื่องใดๆเกี่ยวข้องกับมรดกมีความสำเร็จช่วงนี้ติดต่อแบบคือถ้าแบบติดต่องานต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เกิดเป็นผลสำเร็จ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยนำเลขอายุคนตาย ถ้ามีแบบคนในบ้านหรือว่าคนละแวกบ้านนะฮะเขาเสียชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุนำเลขทะเบียนรถเขานำเลขอายุเขาพ.ศ.เกิดเขาไปเสี่ยงจะถูกนะฮะหรือเห็นรถชนกันอย่างเงี้ยเอาเลขรถที่มันชนกันเนี่ยไปเสี่ยงถูกมันแปลว่าจะได้ของบางอย่างใหม่ๆเข้ามาที่ มันพังแล้วแบบคุณได้ซื้อใหม่เข้ามาทดแทนด้วยก็ได้เสียอะไรบางอย่างไปแล้วได้เงินกลับคืนมาอย่างนี้ก็ได้ แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้ผลประโยชน์เข้าแน่นอนนะฮะดาวพุธเดินแบบนี้มีแรงมีกำลังในช่วงครึ่งเดือนแรก นะครับ แต่หลังวันที่15ไปเนี่ย ดาวพุธจะเข้าจุดวินาศ นะฮะ ก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการติดต่อการเจรจาสัญญาเงื่อนไขทุกประเภทนะฮะอาจจะมีปัญหา นะครับอาจจะติดขัดนะฮะชะลอตัวนะฮะหรือว่ามันได้แก้ไขไม่ได้ทำซ้ำ นะฮะหรือว่าเวลาไปพูดกับใครเนี่ย คนเขาตีความหมายคุณผิดต้องทะเลาะต้องปะทะกันได้ง่ายนะฮะ อยู่ดีไปพูดมันทำให้ไม่เข้าหูใครบางคนอ่ะเขาไม่พอใจคุณบางทีเขาเดินหนีไปอะไรแบบนี้เลยนะครับหรือมีเหตุการณ์ให้โต้เถียงโต้แย้งได้เพราะว่าอังคารกับพุธไปอยู่ในจุดวินาศ ในเดือนนี้นะฮะ โดยจะควงคู่กันตั้งแต่วันที่15ไปนะจนถึงปลายเดือนเนี่ยนะฮะในเดือนนี้ นะระวังปะทะวิวาทะนะฮะกับคนอื่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็คุณมีโอกาสได้เครื่องรางได้วัตถุมงคลนะฮะมันแปลอย่างนี้ก็ได้ จะได้ของมีค่าที่พึงพอใจทางจิต นะฮะ ได้เครื่องประดับได้ผ้าแพรได้เสื้อผ้า นะฮะได้ของโชว์เฟอร์นิเจอร์นะฮะเข้าบ้านนะก็ได้ เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม บางคนจะเจอใครบางคนเข้ามาเกี่ยวสัมพันธ์โดยเข้ามาทางงานมันแปลว่าคุณจะได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมคือคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับใครบางคนมันจะแปลอย่างว่าจะมีต่างเพศเข้ามาเกิดงานร่วมหรือมีต่างเพศเข้ามาปรึกษาทางการงาน หรือคุณจะมีกิจกรรมที่เป็นทีมเป็นหมู่คณะ หรือการทำอะไรต่างๆเน้นผลสำเร็จเป็นทีมดีมันแปลว่าคุณจะจัดสรรเวลาในการทำงานมากขึ้นได้ด้วยนะครับ คุณจะแบ่งเวลาไปทำตรงนี้แบ่งเวลาไปทำตรงนั้นอะไรแบบนี้เป็นจัดสรรตารางคิวตารางเวลาใหม่ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะในช่วงวันที่1ถึงวันที่18เนี่ยดาวอาทิตย์ยังอยู่จุดลาภะด้วยเป็นดาวการงาน นะฮะ มันแปลว่างานใดๆที่คุณทำเนี่ยนะฮะก็ยังมีความสำเร็จได้นะฮะ แล้วก็เป็นผลประโยชน์กับคุณได้นะฮะ นะบางท่านเนี่ยค้าขายคล่องนะฮะ ค้าขายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็หลังวันที่18เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นหยุดจุดวินาศระวังการงานผิดพลาดนะฮะ หรือเกิดความเสียหายค้าขายระวังของมีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณมีการย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานปรับปรุงออฟฟิศสำนักงานหรือเป็นช่วงที่เหมาะในการเปลี่ยนแปลงงานด้วย แต่ว่า ดาวอาทิตย์ไปเล็งกับดาวพฤหัสนะในเดือนตุลาเนี่ยบางคนมีโชคดีเกี่ยวข้องกับงานนะด้วยนะ เช่นเกิดงานใหม่โครงการใหม่นะหรือมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็อาทิตย์เล็งไปที่ดาวพฤหัสพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน กระดุมพระ แปลว่าเงินอาจจะได้เงินก้อนนะในช่วงเดือนตุลาหรือได้ปรับเงินเดือนปรับขั้นหรือมีเงินก้อนบางอย่างหมุนเข้ามาแล้วก็อาจจะแปลว่ามีโชคจากการลงทุนหรือมีโชคจากบุตรบริวารนะฮะด้วยในการเกื้อกูลช่วยเหลือจากเด็กก็ได้ หรือคนอ่อนกว่า แต่ลักษณะของดวงดาวเนี่ยมันเป็นการพยากรณ์รวมๆนะครับ ศัตรูจะเป็นคนใกล้ตัวที่สุดนะฮะในช่วงนี้นะครับนะราหูมาอยู่จุดนี้นะฮะราศีพิจิกนะฮะพลาดไม่ได้นะฮะ ก็คือมันราหูอยู่ในเรือนอารมณ์อ่ะเป็นดาวมัวเมานะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราควรมีเครื่องรางหนึ่งติดตัวในช่วงราหูอยู่จุดนี้ไป18เดือนนะฮะ นี่คือ เป็นพระควัมปตินะฮะเป็นลักษณะเป็นพระที่มีพุทธลักษณะก็คือเป็นลักษณะของ การปิดตานะฮะ แล้วก็พระควัมปติเนี่ยนะฮะผ่านการปลุกเสกนะฮะตามตำราโบราณนะฮะในลักษณะของคืนพระจันทร์เพ็ญนะฮะเป็นวันเดียวก็คือขึ้น15ค่ำนะที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเป็นพุทธลักษณะของพระที่แสดงนิโรธเข้านิโรธสมาบัตินะฮะโดยการปิดทวารทั้ง9นะฮะ นะครับตาหูจมูกนะฮะแล้วก็ทวารนะฮะทวารหนักทวารเบานะฮะหรือมีอีกตำราหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพุทธลักษณะของอาการนะฮะ ที่ เป็นการปิดกั้นอายตนะนะฮะซึ่งเป็นทางไหลเข้าสู่กิเลสนะฮะ นะก็คือว่า พระสายกรรมฐานเขาจะสร้างเยอะนะฮะในส่วนของพระควัมปตินะฮะเป็นลักษณะของการปิดทวารหกคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะทำให้กิเลสเข้ามาได้ยากนะฮะเป็นการระวังกิเลสนะฮะเพราะนั้นผู้ใดบูชานี้ตรงนี้เนี่ยก็อิทธิพลราหูก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นพระควัมปติผ่านการปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะตามหลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์ นะครับ นะท่านใดอยากจะได้นะอันนี้เสริมในเรื่องของ เมตตามหานิยมนะฮะเพราะว่ามีอักขระยันนะ เมตตาอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ แล้วมีอุณาโลมเป็นยันโบราณอยู่ด้านหลังนะฮะเป็นการประสานอุณาโลมกับนะเข้าด้วยกันนะฮะ แล้วก็ ผู้ใดบูชาก็จะเกิดคุณนะฮะก็คือว่าพระควัมปติเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นพระที่มีรูปลักษณะคล้ายพระพุทธเจ้านะพระควัมเนี่ยมันมาจากพระควานะฮะแปลว่าพระพุทธเจ้านะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ผู้ใดบูชาก็เหมือนบูชาพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆแล้วก็มีเมตตามหานิยม นะฮะคนรักเสริมโชคลาภเร่งโชคลาภนะฮะได้นะ ฮะแล้วก็ลดอิทธิพลมืดของราหูที่มาล้วงในเรือน ปุตตะเรือนอารมณ์ด้วยนะฮะเราจะรวมระวังกิเลสได้ดีมากขึ้นเป็นเครื่องรางเอาไว้เตือนใจยึดเหนี่ยวจิตใจนะ ท่านใดอยากได้นะลิงก์ไลน์ด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok มีจำนวนจำกัดนะเนี่ยปลุกเสกในคืนพระจันทร์เพ็ญนะฮะ นะครับคืนเดียวกับพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ปรินิพพานและก็ประสูตินะฮะ ก็มีกล่องกรอบแบบนี้ให้นะฮะเป็นกรอบแบบนี้ไปเลยนะครับ เอาไปอัดกรอบติดตัวได้หรือเอาไว้หิ้งพระอย่างนี้ได้นะฮะวันนี้สวัสดีครับ